รีวิวเครื่องเล่นเทปนะฮะ วิทยุหูหิ้วนะฮะ ตัวนี้ CD ไม่เล่นนะครับ เน้นเทปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็วิทยุคลื่นน้อยนะฮะ ได้เป็นบางคลื่นนะครับ สภาพเครื่องดีฮะ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ เป็น Sony Model CFD S ยี่สิบ ซี พี นะครับ ตัวนี้เทปใช้งานเต็มระบบกอหน้ากอหลังอัดได้ปกติหมดนะครับ เมกะเบสอะไรได้หมดนะครับ เครื่องนี้ ทดสอบระบบวิทยุนะฮะ CD ไม่อ่านเลยนะครับ CD ไม่อ่านแผ่นเลย อันนี้แจ้งไปแล้วนะครับ ปุ่มต้องกดเน้นๆหน่อยนะฮะ
มาเลเซียและเมียนมา อันนี้ติดกันเพิ่มเป็นหลักพันถึงหลักหลายหมื่น
นะ วิทยุก็ติด วิทยุก็ติดเป็นบางคลื่นนะฮะ
พูดจริงนะผมอ่านตัวเลขเหล่านี้มานะโดยเฉพาะไล่มาอย่างฟิลิปปินส์อินโด
แล้วก็ฟังได้ปกตินะครับ
ญี่ปุ่นมาเลเซียเมียนมาเนี่ยเราก็ภูมิใจในประเทศตัวเองดีนะ
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ของเขาที่ระดับเป็นพันเป็นหมื่นจริงๆนะ
กอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับเทป
เออ ที่ไหนอีกล่ะ
เมกะเบสติดปกตินะฮะ
สแกนดิเนเวีย รอบทะเลบอลติกนะครับแถบยูเรเซียก็ยังไม่ดีขึ้น ติดเชื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องเดนมาร์กก็ยังเพิ่มที่ไหนที่ไหนก็เพิ่มงั้นซึ่งอย่างเกาหลีใต้ติดเพิ่มวันหนึ่งก็เฉียดพันจีนฮ่องกงออสเตรเลียเพิ่มหลักสิบอันนี้ถือว่าควบคุมได้ระดับสิบ สิงคโปร์และเวียดนามรอบบ้านเนี่ยก็ยังติด
ทดสอบระบบ
เพิ่ม
ฟังระบบพี่อัดนะครับ กอหน้ากอหลังได้ปกติหมดนะครับ
เชื้อเพิ่มอย่างต่อเนื่องเดนมาร์กก็ยังเพิ่ม
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ที่ไหนที่ไหนก็เพิ่มงั้น
เมกะเบสซาวปรับได้หมดนะครับ
ซึ่งอย่างเกาหลีใต้
อี คิว ปรับได้นะครับ
ติดเพิ่มวันหนึ่งก็เฉียดพันจีนฮ่องกงออสเตรเลียเพิ่มหลักสิบอันนี้ถือว่าควบคุมได้ระดับสิบ
หน้าจอ แอล ซี ดีไม่ค่อยสวยนะครับ เมกะเบสใช้ได้นะครับ
สิงคโปร์และเวียดนามรอบ
ทดสอบฟังระบบเทปนะครับ อันนี้ปรับซาวนะฮะ นี่เมกะเบสนะฮะ อันนี้ปรับ อี คิว อี คิว ได้ปกติหมดนะครับ อันนี้เน้นเทปนะครับสำหรับคนที่ชอบ ฟังเทปนะกอหน้ากอหลังอัดได้ปกติหมดนะครับเทป เสียงดีนะครับโซนี่ โอเคนะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ